การให้ทาน การรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานี่คือการสร้างความดี <coughs> ทานลงไปนี่ออกปุ๊บเข้าแล้วเป็นแล้วเราเป็นคนทำเอง สร้างความดีก็เราสร้างเองไม่มีที่แจ้งที่ลับเปิดเผยอยู่กับเราผู้ทำเองนั่นอยู่กับนี่เลย ทำดีทำชั่วท่านจึงว่า นัตถิโลเกละโห นามะ <coughs> ขึ้นเนี่ยชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลกคือมันเปิดเผยอยู่กับตัวเอง ของผู้ทำทั้งดีและชั่วเปิดเผยอยู่นั่นแล้วก็ติดกับจิตผู้สร้างผู้ทำนั่นแหละ <coughs> ทีนี้เวลา <coughs> ร่างกายหมดความหมายไปแล้ว <coughs> จิตใจไม่หมดความหมายที่จิตใจนี่แหละเป็นนัก สมบุกสมบันในการเกิดแก่เจ็บตายภพในภพชาติต่างๆคือใจดวงนี้ ออกจากร่างนี้แล้วไปแล้วถ้า มีความดี ความเกาะความดีไปเรื่อยเลยถ้าผู้มีความชั่วทำแต่ความชั่วช้าละโมกทำแต่บาปหาบแต่กรรมมันก็กดลงกดลง กดใจดวงที่ทำนี่แหละลงไม่ได้กดอะไรแหละใจเป็นผู้สั่งให้ทำ ทำดีทำชั่วคือใจสมบัติคือเป็นส่วนดีก็เป็นสมบัติของใจถ้าเป็นส่วนชั่วก็เป็น กรรม ของใจเองกรรมชั่วของใจเองดึงลงไปดึงลงไป <coughs> ไปเกิดในภพใดชาติใดเกิดด้วยอำนาจแห่งบาปแห่งกรรมหาที่ปรารถนาไม่ได้ เรียกเกิดตรงไหนก็ เรียกว่าหมดหวังไปเจอแล้วที่นี่หมดหวังแต่เจอแล้วให้ได้ความตามความต้องการของใจมันไม่ได้เพราะเจ้าของทำอย่างนั้นไว้นี่ <coughs> ผู้ที่ทำความดีนี่ เกิดที่ไหนสมมักสมหมายไปตามกำลังแห่งบุญของตน เกิดภพใดชาติใด ก็เป็นภพชาติของสัตว์ของบุคคลที่มีบุญนั่นเป็นอย่างนั้นเรื่อยเรื่อยอยู่เสวยบุญของตัวเองเป็นสุข ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนี่เรียกว่าบุญใจดวงนี้ อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านแสดงว่าใจนี่คือนักท่องเที่ยวท่านว่า <coughs> มันไม่ได้ยอมตายตายแล้วร่างกายตายแต่จิตใจนี่มันหมุนตัวมันไปตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็กดลงเช่นอย่างไปตกนรกอเวจีใครไปตกก็ใจนี่เองไป ตกนรกอเวจีกี่กับกี่กัน ฟื้นขึ้นมาแล้วพลิกตัวมาในทางความดี เวลาจมอยู่ในนรกมันก็ไม่ฉิบหายทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์ทรมานขนาดไหนยอมรับ แต่จะให้ฉิบหายไม่มีใจ พอพ้นบาปพ้นกรรม ขึ้นมาแล้ว แล้วพลิกตัวทำความดีขึ้นมา แล้วที่นี่ก็ไปทางดีทางนี้แล้วก็ไป อย่างน้อยเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์ก็มี นิสัยวาสนาต่างกับมนุษย์เป็นลำดับลำดาของผู้มีความดีนั่น จากนั้นก็ไปสวรรค์ สวรรค์ก็6ชั้น เป็นไปตามขั้นภูมิของผู้มีบุญจะควรไปสวรรค์ชั้นใด บุญขนาดไหนพอดีกับสวรรค์ชั้นใด นี่ท่านแสดงไว้ ตั้งแต่จาตุม ชั้นจาตุมไปถึงปรินิมมิตวสาวดีสวรรค์6ชั้น บรรจุสำหรับผู้มีบุญตาม ความมีมากน้อย ต่างกันนั่นน่ะบรรจุเป็นขั้นๆควรแก่สวรรค์ชั้นใดก็ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้นชั้นนั้นเรื่อย ควรพรหมโลก สูงขึ้นไป เป็นลำดับลำดา ตามอำนาจแห่ง บุญแห่งกรรมของตน แม้พรหมโลกก็ยังต้องกลับมาเกิดอีกอายุตั้ง 80,000 ปี 90,000 ปีเป็นปีทิพย์นะ ก็ยังต้องลงมาเกิด มาสร้างบารมีแล้วดีดขึ้นอีก จนกระทั่งบารมีเต็มแล้วดีดผึ่งเลยถึงนิพพาน พอถึงนิพพานแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแต่ไม่สูญใจดวงนี้ พอพ้นจากทุกข์แล้วก็เป็น เรียกว่ามหาวิมุตติมหานิพพานแล้ว ใจนั้นให้ชื่ออันหนึ่งขึ้นมาว่าเป็นธรรมธาตุ ครอบโลกธาตุไปหมดเลย นี่ไม่สูญอย่างนี้ไปลงนรกอเวจีก็ไม่สูญคือใจตรงนี้ผ่านขึ้นมาจนกระทั่งถึงนิพพาน ที่ว่าเป็นเมือง เที่ยงแท้ไม่สูญอยู่นั่น นิพพานไปว่า ความเที่ยงละไม่มีกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไป ราวีหรือไปเกี่ยวข้องได้เลย นั่นแหละพระพุทธเจ้าสาวกเลยถึงนิพพานแล้วเป็นวันแล้วเลย เรื่องทุกข์หมดโดยประการทั้งปวงตลอดไปเลย นี่ก็จิตดวงนี้ ไม่ได้สูญ ถึงนิพพานแล้วก็เป็นธรรมธาตุไปเลยนั่น แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งนั้นทรงรู้ทรงเห็นทรงแสดงไว้ตามความเป็นจริงไม่มีผิดมีพลาดไปอะไรเลย อย่างนรกอเวจีนี้ ตาสีตาสาหูหนวกตาบอดจะไปรู้ไปเห็นนรกอเวจีเพราะว่าจะมาพอจะมาสอนโลกได้ยังไง ก็คือจอมปราชญ์ได้แก่พระพุทธเจ้า ทรงรู้ทรงเห็นทุกแง่ทุกมุมไม่มีสงสัย แล้วก็ ทั้ง สวรรค์พรหมโลกนิพพาน เห็นแล้วมาสอนสัตว์ สิ่งใดที่เป็นภัยเป็นภัย อันเป็นทาง ที่จะให้ลงนรกคือการสร้างบาปสร้างกรรมพระองค์ก็มาห้ามอย่าทำบาปทำกรรมเรื่อยนั่นถ้าทำแล้วมันเป็นทางเดินเพื่อลงทางต่ำเพื่อความทุกข์ความทรมานหนักเบามากน้อยตามแต่บาปแต่กรรมของตนเอง ไปอย่างนั้นแล้วก็สอนให้สร้างคุณงามความดี สร้างไม่หยุดไม่ถอยก็เต็มตื้นขึ้นมาเต็มตื้นขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งสุดท้ายดีดถึงนิพพานเลยก็เพราะความดีเป็นเครื่องหนุนขึ้นนั่นความชั่วกดลงความดีหนุนขึ้นให้ถึงนิพพาน นี่ก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่มาสอนโลกเวลานี้ <coughs> ไม่มีใครสอนได้อย่างนี้เพราะไม่มีใครรู้ใครเห็นสอนไม่ได้ ผู้รู้ผู้เห็นคือพระพุทธเจ้าจึงนำมาสอนโลก อย่างเปิดเผยตามหลักความจริงที่ทรงรู้ทรงเห็นมาแล้ว <coughs> พวกเราหูหนวกตาบอดเมื่อไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่เชื่อเสีย หาว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนั่นทางไปนรกสวรรค์ต้นเหตุที่จะไปนรกสวรรค์ไม่มี มันส่วนมากก็สร้างแต่บาปเสีย คำว่าบุญมันไม่ทำแหละถ้าว่าบาปบุญไม่มีเนี่ย ไม่ได้ทำบุญทำตั้งแต่บาปไปเลย เรียกว่าฝ่ายกิเลสเมาออกหมด <coughs> ตายแล้วก็จมเลย ขันจมก็ตัวเราผู้ปฏิเสธผู้ลบล้างบาปบุญนั่นแหละไปจมพระพุทธเจ้าไม่ได้จม ท่านทรงสอนด้วยความเมตตา ถ้าผู้เชื่อตามปฏิบัติตาม ล้มลุกคลุกคลานก็เอาไม่ถอยแล้วก็บึกบืนไปได้ไปได้ <coughs> สุดท้ายก็ถึงพระนิพพานเช่น เดียวกันกับผู้สร้างความดีที่เต็มด้วยบารมีทั้งหลายแล้วนั่นแหละ <coughs> แล้วบุญบาปสดๆร้อนๆนะ เราอย่าไปเข้าใจว่า ผ่านกาลผ่านสมัยมานานแล้วจะจืดจางสิ่งนี้จะคือจะล้าสมัยอย่าไปคิดกิเลสหลอกทั้งนั้น ทำบาปเป็นบาปทันทีสดๆร้อนๆทำบุญเป็นบุญทันทีสดๆร้อนๆนี่การทำความดีความชั่ว สดๆร้อนๆผลก็สดๆร้อนๆเหมือนกัน ไม่มีคำว่าคือวาระสมัย คำสอนเจ้าสอนอย่างนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ